สุดหล่อสายแว้น
6:57 นาทีนะครับเร็วและแรงแซงทุกเนินนะครับวันนี้ถนนประชาชื่นก็อย่างโล่งๆนะครับ เรากลับช้าหน่อยไม่เป็นไรเนอะเดี๋ยวแวะไปดูดิ เจ๊ปูกลับมาขายหอยทอดหรือยังนะครับสนใจสั่งหอยทอดไหมครับหอยทอดไซมานะครับหอยทอดพระนั่งเกล้าครับส่งวันพรุ่งนี้มันไม่อร่อยกินเองแล้วกันเนอะแม่นๆกลับแล้วนะไซม้ามันแค่หน้าปากซอยนะที่ประชาชื่นนะจ๊ะหน้าหมู่บ้านพัดสอนนะจ๊ะ โกโก้ ถนนงามวงวานเวลาตามมุมซ้ายล่างของภาพ สังเกตว่าเลนซ้าย2เลนรถติดยาวๆนะครับ <laughs> แข่งกันไหมใส่ไหมใครถึงก่อนโย่ <laughs> แล้วแรงแซงทุกเนินนะจ๊ะไปเอา แยกแครายครับแยกที่หอยทากคานเร็วกว่าเฟอร์รารี่นะครับ เราเร็วกว่าเฟอร์รารี่อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราแซงหอยทากมา <laughs> แข่งกันเปล่า แครายใส่ม้ามันแค่หน้าปากซอยใช่ไหมชัยบอยไปเปล่าไปแล้วผมอะชัยบอย เร็วและแรงแซงทุกเนินนะครับ <laughs> เป็นไง บอกแล้วใช้จักรยานเถอะถ้าใช้รถกับมอเตอร์ไซค์ก็ติดไฟแดงต่อไป ถนนสายนี้ค่าแรงสุดนะจ๊ะ <laughs> รัตนาธิเบศรครับรัตนาธิเบศรครับ ผัดไทยไหมจ๊ะ ถ้าส่งกลิ่นได้เนี่ยส่งกลิ่นไปให้แล้วนะทางเฟซแล้วนะหอมมากกลิ่นหอมมากผัดไทย นะ เนี่ยผัดไทยดูลีลาการขยี้เส้นของเจ๊ก่อน นะ ผัดตรงนั้นหอยทอดนั่น นะกระสับกระเฉงขนาดไหนหอมมาก อร่อย นะ หอม เนี่ยขยี้เส้นนะอร่อยไม่อร่อยต้องดูการขยี้เส้นนะครับ นะอร่อยขนาดไหนเนี่ย บอกว่าอร่อยครับนี่ส่งมา แอบดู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 นี่นะ ผักไม่อั้นแล้วจัดไปนะครับเต็มคาราเบล กลับมาใหม่เนี่ยใส่ใหม่ขยี้ต่อครับ ต้องอร่อยนะถึงเครื่อง ผมแยกพริกนะครับผัดไทย เครื่องเป็นอย่างนี้แน่นะมันต้องถึงเครื่องนะครับ คือไม่ต้องปรุงเลยครับผัดไทยไม่ต้องปรุงเลยนะครับ ผมไม่ปรุงเลยนะเจ๊ เครื่องปรุงไม่ต้องแถมให้ผมเพราะผมไม่ปรุงเลยผมกินตามที่เจ๊ให้มา ตรงนั้นก็หอยทอดนะครับนั่น นะน่ากินขนาดไหนเราดูหอยทอด ผัดไทยมันต้องให้มันร้อนให้เส้นมันนุ่มแล้วก็นวดเส้นนะฮะให้น้ำซุปมันซึมเข้าไป นะ ตัดออกมา กลับมาทอด ใช้ตะหลิวคนละอย่างกันนะครับนี่ต้องกรอบ กรอบแน่นอน ลีลาการเคาะกระทะครับ ร้อนละลายเลยครับ ทุกอย่างต้องมีการหมักรอเวลานะครับรอเวลานะครับ ให้มันซึมเข้าเนื้อนะครับ ทำด้วยความอารมณ์ดียิ้มไปทำไปอาหารต้องอร่อยนะครับเจ๊ นะเจ๊บอกใช่ใช่เชื่อครับนะ ทุกอย่างต้องรอเวลานะครับให้มันร้อนนะครับให้มันซึมเข้าไปในเส้นเลยนะครับ ไม่พอก็เติมน้ำมันลงไปนะ <laughs> ไม่บรรยะบรรยังครับ อร่อยมาก นะ เดี๋ยวเราดูกันแบบทำแบบสดๆใหม่ๆนะใช้เวลากี่นาทีนะกะเอานะคือพูดง่ายว่าสุกสดสะอาดแน่นอนไม่เคยท้องเสีย กินได้เต็มคาราเบลเลย <laughs> เครื่องแน่นมากเนี่ยเครื่องแน่นเลยอุ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ย <laughs> มือผมร้อนแล้วครับ <laughs> เนี่ยฮะ เฮ้ย โหร้อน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 แรงนะ ต้องอร่อยแน่นอนครับของผมเองนี่ห่อนี้ยังซึมเข้าน้ำซุปไม่ได้เส้นยังไม่นิ่มเดี๋ยวต้องรอเส้นนิ่มก่อนต้องขยี้เส้นเข้าไปนี่ลีลาการขยี้เส้นขยี้เข้าไปขยี้เข้าไป โอ้ เป็นคาราเบลเลย คือมือผมร้อนแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้กล้องผมก็ร้อนแล้วล่ะ เจ๊บอกทำงานต้องไม่กลัวไฟไม่กลัวความร้อนลุยเข้าไป โอ้โหแค่นี่คือเสร็จแล้วนะฮะสองห่อแน่ครับในนี้ ตัดเข้ามาดูกันปั๊บ โอ้โหปึ๊บ ใส่เข้าไปปุ๊บปุ๊บ เติมเข้าไปผมแยกพริกนะครับ อันนี้ใส่พริกเข้าไป ใส่ยี่ อยากจะลงกระเป๋าแล้วแว่น <laughs> ฮะ